นี้วันนี้หลวงพ่อก็ตั้งชื่อเรื่องว่ามีอะไรที่ยังไม่รู้ ตรงเนี้ยก็มีหลายอยู่แหละที่ยังไม่รู้ คงมีหลายอยู่ เพราะบางที สมมติว่าเราตั้งคำถามกับตัวเองว่ามีอะไรมั่งที่เราไม่รู้ มันก็จะได้คำตอบว่าที่เราไม่รู้เช่นว่าที่สุดแห่งทุกข์ไปถึงไหนอยู่ที่ไหน นิพพานที่เขาว่านิพพานเนี่ยบรมสุขอ่ะ มันอยู่ที่ไหนมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงมันอยู่ไกลไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้หมดเลยแต่ก็ปฏิบัติไปเพื่อที่จะ ให้รู้นะปฏิบัติไปเพื่อจะให้ถึง แล้วก็มีอะไรอีกที่ยังไม่รู้ ถ้าพูดถึงเรื่องทางโลกโลกเนาะโอ้โห มหาศาลเลยสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยสาขาวิชาต่างๆที่เราไม่รู้เนี่ยมากมายมหาศาล ระบบ ดินฟ้าอากาศระบบสุริยะจักรวาล โอ้โหที่เราไม่รู้มีมากมายมหาศาลแต่สิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นนะไม่จำคือมันเหมือนกับว่าจำเป็นแค่ เพื่อทำมาหากินนะเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าจะเราเรียนให้รู้ให้หมดเนี่ย ก็แปลว่านับชาติไม่ถ้วนเกิด เวียนเกิดเวียนตายเท่าไหร่ก็ไม่อาจที่จะรู้ได้หมด แต่ทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยมันไม่ใช่ ต้องเรียนรู้อะไรมากมายท่านบอกว่า ให้เราเนี่ยกลับ มาเรียนรู้ที่กายาวานาคือ เห็นไหมเนี่ยแคบลงแล้ว กลับมารู้ตัวเองนะรู้ที่กายรู้ที่ใจ นะ เมื่อกลับมารู้ตัวเองรู้ที่กายที่ใจแล้วเนี่ยก็เรียนรู้มัน เรียนรู้มันว่า มันเป็นยังไงอ่ะกายนี้จิตนี้เนี่ย มันเป็นยังไง ใช่ไหม อย่างที่เราได้ยินได้ฟังก็บอกว่าอ๋อเรียนรู้มันเพื่อให้เห็นว่าร่างกายเนี่ย มันมีความแปรปรวน มีเกิดมาแล้วก็ต้องเสื่อมไปหายไป จิตใจก็มีความแปรปรวนเกิดมาแล้ว ก็ดับไปหายไป นี่วิธีการเรียนก็คือเรียนเห็นความจริงของกายของใจว่ามันมีความ เป็นอย่างเนี้ยคือเป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่ทีนี้ถ้าเราหลงไปเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เรียนรู้กายเรียนรู้ใจเนี่ยเขาเรียกว่า หลงแล้วไปเรียนรู้สิ่งที่อยู่นอกตัวซึ่งมันเป็นเรื่องของโลกโลก นะ แต่ ถ้าเป็นเรื่องของธรรมะสู่ความพ้นทุกข์เพื่อความหลุดพ้นเนี่ยมันต้องมี คือกลับมาเรียนรู้ที่กายที่ใจเท่านั้น ต่อให้เราเรียนรู้เรื่องประวัติพระพุทธเจ้า นะ ก็ไม่อาจที่จะพ้นทุกข์ได้เพราะว่าเรื่องของพระพุทธเจ้าคือเรื่องของพระพุทธเจ้าแต่มันไม่ใช่เรื่องกายเรื่องใจ ของเรา แล้วก็สมมติว่าเราเรียนพระไตรปิฎกไปอ่านไปจำไปท่องมาได้หมด เท่ากับว่าเราก็ไปรู้ในพระไตรปิฎกมันไม่ได้รู้เรื่องกายเรื่องใจมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ หรือ เราเนี่ยจะไปเรียนรู้เรื่องคนนั้นคนนี้ เรื่องชีวิตของคนนั้นคนนี้ รู้มากเลยเรื่องของคนอื่น รู้มากเท่าไหร่ก็ ดับทุกข์พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะไม่ได้กลับมาเรียนรู้ตัวเอง อันนี้นะเราได้หลักแล้วนะทีนี้แยกกันก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของเพื่อความพ้นทุกข์ ต้องกลับมาเรียนรู้ตัวเอง แต่ถ้าเรื่องของทางโลก ก็ต้องรู้คนอื่นบ้างรู้อะไรบ้างพอเท่าที่พอที่จะ อยู่ได้พอที่จะทำมาหากินได้ อย่างเราเรียนหนังสือทางโลกเนาะ เรียนหนังสือเนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อไปประกอบอาชีพ เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงชีวิต ก็เรียนมาเช่นเรียน ระดับมหาลัยก็มี สาขาของวิชาต่างๆเมื่อได้ความรู้แล้วเอาความรู้นั้นมาประกอบอาชีพทำมาหากินแล้วก็ได้เงินเดือน ก็มีข้าวกิน อันนี้ก็เรียนมาพอประมาณ เอาละวันนี้ก็หลวงพ่อก็จะเน้นในเรื่องของเรียนรู้กายรู้ใจนะ เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงของการ สนทนาธรรมะ เราไม่ได้สนทนาในเรื่องที่เป็นโลกโลก พอมารู้กายรู้ใจมันต้องเริ่มต้นที่สติ เริ่มต้นที่สติ ต้องมีสติก่อน สติคือระลึกได้ ระลึกได้ ระลึกได้อะไรระลึกได้มาที่กายที่ใจ ว่า อ๋อกายมีอยู่ ตัวเราเนี่ยตอนนี้ตัวเรามีอยู่ แล้วก็ระลึกได้ถึงความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็เพียงระลึกได้แบบนี้บ่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นความจริงของกายของใจเอง นะมันแสดงความจริงให้เห็น มันเห็นอยู่แล้วถ้ามีสติเนาะมันเห็นก็คือเห็นตามที่มันเป็นอย่างไงก็เห็นเป็นอย่างนั้น เมื่อเห็นแล้วเนี่ย มันเรื่องของจิตใจละถ้าใจ ยอมรับความจริงกับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในกายเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ยยอมรับได้ใจก็จะไม่ทุกข์เลย ใจก็จะไม่ทุกข์เลยเช่น เวลากายเจ็บกายปวดกายป่วยนะ แต่ใจมันมีฉลาดแล้วมันมีปัญญาแล้วว่าอ๋อเกิดมามันก็ต้องประสบกับสิ่งพวกนี้ อ๋อมันเข้าใจมันเข้าใจคือใจมันมีปัญญามันเข้าใจแล้วมันไม่ยึดถือมันได้แต่รู้ความเป็นไปของกาย ใจก็เลยหลุดพ้นคือไม่มีความทุกข์ กับกายเลย กายมีทุกข์ก็คือมีเจ็บมีปวดมีเมื่อยมีอะไรก็แล้วแต่แต่ใจไม่ทุกข์ ใจไม่ทุกข์นี่แหละเนี่ยคือเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราเพื่อให้หลุดพ้นก็คือเป็นใจที่ไม่ทุกข์ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจมันก็มีความ ก็เรียกว่ามันก็มีความทุกข์เหมือนกันทุกข์เช่นไม่ ทุกข์จากอะไรนะเหตุการณ์ต่างๆที่มันลงในใจเช่นใจไม่สงบเนาะ ใจไม่สงบเลย เนี่ย ถ้าใจไม่มีปัญญา ใจก็จะหงุดหงิดกับความไม่สงบ เพราะ ใจมันยังมีกิเลสยังมีตัณหามันก็อยากได้เห็นแต่สิ่งที่มันสงบ พอมีอาการเกิดขึ้นในใจที่เป็นความไม่สงบ ใจที่ยังมีอวิชชามันก็เกลียด สิ่งพวกนั้นแหละแล้วก็ไอ้ตัวเกลียดนี่แหละทำให้ใจมันเป็นทุกข์เอง แต่ถ้าใจมีปัญญา มันเห็นความจริงว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอ่ะมันเป็นแค่สิ่งที่จรมา จรมาจรไปจรมาจรไปนะไม่ว่าอารมณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นในใจมันเป็นสิ่งที่จรมาจรไป ใจไม่เดือดร้อนอะไรด้วยใจได้แต่รู้เห็นตามความเป็นจริงของการจรไปจรมา อย่างเนี้ยใจก็ไม่ได้ทุกข์อะไร ใจก็ได้แต่รู้แจ้งอยู่นั่นแหละว่าอะไรผ่านมาในใจก็รู้ก็เห็น เนี่ยใจก็เลยไม่ทุกข์ พอใจไม่ทุกข์นี่ไงก็คือสูตรที่พระพุทธเจ้า มาสอนพวกเราว่า ความไม่ทุกข์ก็คืออย่างนี้แล้วก็ไม่ทุกข์ที่ใจด้วย เนี่ยจริงๆสูตรมันก็ไม่ใช่เยอะนะไม่ใช่เยอะแต่สิ่งที่ต้องทำให้มากคือต้องมีสติให้เห็นจนแบบ เห็นตามความเป็นจริงอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆบ่อยๆ จนกระซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะจนกระทั่งใจยอมรับได้ว่า มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นเช่นนั้นแหละ จะไปหยุดจะไปห้ามอะไรก็ไม่ได้มันเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้น ใจก็เลยไม่ทุกข์ นั่นน่ะสุดท้ายคือจบลงตรงที่ใจไม่ทุกข์
คือเวลาปฏิบัติเนี่ยหรือไม่ปฏิบัติก็คือปัญหาก็คือใจเรามันเข้าไปทุกข์อะค่ะหลวงพ่อ แล้วแม้แต่ว่าเราปฏิบัติ เราก็ยังทุกข์เพราะการปฏิบัติได้นะคะหลวงพ่อ ตรงนี้ค่ะมัน แล้วจริงๆแล้ว มันอะไรคือปัญหา ของความทุกข์อะค่ะหลวงพ่อ
ปัญหาก็คือ ความ ก็เรียกว่ายังขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเรียกว่ายังเข้าใจผิดเนาะยังเข้าใจผิดในหนทางของการปฏิบัติ แต่ว่าถ้าเข้าใจถูกเนี่ย ที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือเป็นปัญญา ใจจะไม่ทุกข์จริงๆ หลวงพ่อต้องพูดในเรื่องของสัจจะก่อนเนาะว่า ความทุกข์เนี่ยมีอยู่จริง นะธรรมชาติที่เป็นทุกข์เนี่ยมีอยู่จริง ธรรมชาติประเภทนี้คืออย่างไงบ้าง ธรรมชาติที่เป็นทุกข์คือธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นคือเกิดแล้วปรากฏแล้วพวกนี้จัดเป็นธรรมชาติฝ่ายทุกข์ เพราะเมื่อเกิดแล้วจะต้องเสื่อมไปจะต้องดับไป ไม่ว่าจะเป็นอาการแบบไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งที่เกิดแล้วอันนี้จัดว่าเป็นสภาวะทุกข์ทั้งหมดเลยนะส่วนสภาวะที่ไม่ทุกข์เลยก็มีจริงเหมือนกัน นะสภาวะที่ไม่ทุกข์ก็มีจริง มีจริงก็คือสภาวะแบบไหนที่เรียกว่าไม่ทุกข์ก็คือสภาวะที่ไม่มีการปรากฏไม่มีการเกิด เห็นไหมมันจะตรงข้ามกับ สภาวะที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้ว แต่สภาพที่ไม่มีทุกข์เนี่ยมีอยู่จริงคือเป็นสภาพธรรมะที่ไม่เกิดและไม่ปรากฏ แต่ทีนี้เวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันมีแต่สิ่งปรากฏใช่ไหมเท่าที่เรารู้จักเนี่ยเช่นร่างกายตอนนี้ก็เกิดมาแล้วมันก็ปรากฏ ในร่างกายมันมีความเจ็บความปวดความเมื่อยมันก็เป็นสิ่งปรากฏ ในจิตใจอาการต่างๆความสุขบ้างความทุกข์บ้างความเฉยๆบ้างความนิ่งบ้าง อันเนี้ยทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว แต่ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏเนี่ยมันเป็นพื้นเป็นสิ่งที่รองรับสิ่งที่ไม่ปรากฏซึ่งมีอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า ปัญญาคือยังไม่เข้าใจสองสิ่งนี้ พอไม่เข้าใจสองสิ่งนี้ก็เลยไปเกลียดไปชังกับสิ่งที่ปรากฏ ไปเกลียดไปชังคือถ้าปรากฏแบบนี้ไม่ชอบ ปรากฏแบบนี้ชอบเนี่ยเห็นไหมมันไปเกลียดไปชังแล้วก็เกิดความ กิเลสตัณหาอุปาทานคือไปยึดถือมาเป็นชอบหรือไม่ชอบขึ้นมา แต่ถ้าเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งก็คือมีแต่ อะไรปรากฏก็คือรู้แล้วว่าสิ่งนั้นปรากฏแล้วมันก็ดับไป ใช่ไหม แต่สิ่งที่ไม่ปรากฏสิ่งที่ไม่เกิดเนี่ยย่อมไม่มีการดับย่อมไม่มีการอะไรเลย แล้วธรรมชาติสองสิ่งเนี้ยหลวงพ่อตั้งชื่อนะเพื่อให้เข้าใจวันก่อนก็เคยพูดไปแล้ว สิ่งใดที่ปรากฏสิ่งนั้นไม่ใช่ใจ ใจเป็นสภาพธรรมะที่ไม่เกิดแล้วไม่ปรากฏได้แต่รู้ นะใจเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ปรากฏ เป็นสภาพธรรมะที่ไม่เกิดแต่ได้แต่รู้รู้อะไรก็รู้สิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเมื่ออะไรปรากฏใจก็รู้เมื่ออะไรปรากฏใจก็รู้แต่ใจเป็นสภาพธรรมะ ที่มีความรู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่ดับแต่ใจไม่ได้เกิดและไม่ได้ดับด้วยใจมีแต่การรู้แจ้ง แต่ทีนี้เนื่องจากว่าการปฏิบัติเนี่ยมันยังมีความเป็นตัวตนนะยังมีความเป็นตัวเราอยู่ พอ มีความเป็นตัวตน มีความเป็นตัวเราเนี่ย เรานี่แหละก็ปรารถนาแต่สิ่งดีๆนะสิ่งดีๆก็ถูกใจก็จะเอามายึดถือไว้ สิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็ผลักไสไว้อันนี้คือความเป็นตัวเรา แต่ถ้าความเป็นของธรรมชาติ ความเป็นใจนะสมมติว่าเป็นใจไม่มีตัวเรานะใจก็ได้แต่รู้ว่าอะไรเกิดแล้วอะไรดับแล้วอะไรเกิดแล้วอะไรก็ดับแล้ว ใจได้แต่รู้ใจจึงไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นธรรมชาติจริงๆ ความทุกข์ก็มีที่ไม่ทุกข์ก็มีและที่ไม่ทุกข์สิ่งนั้นเขาเรียกว่าใจ แต่ทีนี้ด้วยตัวเรานี่แหละไม่เข้าใจมันมีตัวตนไม่เข้าใจธรรมชาติสองสิ่ง ก็เลยมีปัญหาตรงนี้ แต่ทีนี้ที่เราฝึกเราปฏิบัติที่เราเรียนธรรมะก็เพื่ออะไรเพื่อถอดถอนความเห็นผิด นะเห็นผิดยังไงเห็นผิดว่ามีตัวเรา แต่ถ้าเห็นถูกเห็นถูกว่ายังไงก็เห็นถูกว่าธรรมชาติมีสองฝ่ายคือฝ่ายเกิดฝ่ายดับกับฝ่ายที่ไม่เกิดไม่ดับ แค่นั้นเองไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องอบรมต้องฝึกฝน จะว่ายากไหมเพื่อที่จะถอดถอนว่าไม่มีตัวเราก็คง ก็ยากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายก็แล้วแต่บุญบารมีที่สร้างสมเอาไว้นะมันเป็นกรรมเป็นอะไรที่สะสมกันมาบางทีกรรมบางฟังธรรมะไม่เข้าใจสมมติก็มี หรือว่ากรรมน้อยฟังธรรมะหน่อยเดียวก็เข้าใจได้อันนี้ก็สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องคุยกันพูดกันเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้เกิดปัญญา ปัญญาจากการฟัง เมื่อมีปัญญาแล้วก็เอาปัญญาจากการฟังเนี่ยไปพิจารณาและก็นำไปปฏิบัติจริง ขั้นปฏิบัติจริงก็คืออย่างนี้เลยในชีวิตประจำวันเลยโยม ชีวิตประจำวันเนี่ย อะไรที่ปรากฏในกายเนี่ยก็มีสติรู้หัดรู้เข้าไว้หัดรู้เข้าไว้ ต่อไปมันก็จะได้สักแต่รู้เองว่าอ๋อสิ่งนี้เกิดเองดับเอง นะมันสักแต่รู้ไปเองเกิดเองดับเองสุดท้ายเนี่ยมันก็จะ เป็นใจได้เลยคือรู้แล้วรู้แล้วแต่ใจไม่ได้ยึดถือสิ่งใด คือรู้แล้วรู้แล้วเจ็บก็รู้แล้วปวดก็รู้แล้ว แต่ใจมันได้แต่รู้ใจไม่ได้ยึดถือมาเป็นสิ่งนั้นมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยแล้วก็ความเป็นตัวเราก็เรียนจนถึงขั้นที่ว่าเข้าใจแล้วว่าตัวเราไม่มีนะมันไม่มีตัวเรามีแค่สิ่งเกิดสิ่งดับ นอกจากสิ่งเกิดสิ่งดับแล้วก็เป็นความไม่ปรากฏแค่นี้เอง พอเห็นช่องทางไหมเอาเป็นความเข้าใจไปก่อนเนาะส่วนไอ้นู่นก็อีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับก็จะเรียนถามหลวงพ่อฮะพอดีผมอยากจะข้องใจครับผมอ่านว่าได้อ่านคือบอกว่า เวลาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จะเข้าพระนิพพานน่ะต้องมาที่ฌานสี่แล้วก็จากฌานสี่โน้มเข้าไปในพระนิพพานน่ะอย่างนี้ถ้าเรารู้ตัวแบบนี้ฮะมันจะอธิบายเรื่องของการเข้าฌานสี่แล้วเข้านิพพานยังไงครับหลวงพ่อครับ
คือไอ้ตรงคำอธิบายมันก็เป็นความรู้ของผู้ที่ฝึกฌานเนาะ ผู้ที่ฝึกฌานผู้ที่เข้าฌานออกฌานเป็นเมื่อท่านรู้เนี่ยท่านก็มาบอกหรือว่ามาเขียนเป็นตำรามาแต่เราเนี่ยเราไม่ใช่คนนั้นเนาะ
อ๋อ
คนนั้นเขามีความรู้แต่เรายังไม่มีความรู้คนนั้นคนนั้นจึงได้แต่บอกแผนที่ว่าวิธีเข้าฌานออกฌานเนี่ยทำยังไงมันก็เป็นลำดับไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ การที่เรารู้ความรู้ของคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์เพราะเหตุว่าอะไรเพราะว่าเป็นการรู้นอกตัว แต่สิ่งที่พ้นทุกข์ได้คือกลับมารู้ตัวเรา ตัวเราคือใครอ่ะเมื่อกี้ตัวเราคือคนถามใช่ไหมให้รู้จักตัวเราแล้วก็พอรู้จักตัวเราก็คือคนที่ถามปัญหานี่ไงตัวเรา
ใช่ครับ
แล้วมองต่อไปว่าไอ้คนที่ถามเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถามแล้วเนี่ยมันหยุดถามแล้วยังหรือหยุดเป็นช่วงแล้วก็ถามใหม่หยุดเป็นช่วงแล้วถามใหม่ ถ้าพบว่าอ๋อคำถามเนี่ยมันปรากฏเฉพาะเวลาพูดออกไปพอพูดเสร็จมันก็ดับไปพอพูดเสร็จมันก็ดับไปก็จะเห็นว่าไอ้คำถามเนี่ยจริงๆมันก็เป็นสิ่งเกิดดับมันก็ไม่ใช่เรา การกลับมาเห็นสิ่งนี้เนี่ยตัวนี้มันจะพ้นทุกข์เพราะอะไรเพราะเห็นถูกต้องว่าการที่มีการถามครั้งหนึ่งแล้วก็ดับครั้งหนึ่งถามครั้งก็ดับครั้งมันก็เกิดดับถี่ยิบเลยไอ้สิ่งเกิดดับเนี่ยก็เป็นแค่สิ่งปรากฏมันไม่ใช่เรา หัดเห็นตรงนี้บ่อยๆแล้วก็จะชำนาญเองว่าสุดท้ายก็กลับมาเรียนตัวเราอยู่ดีแล้วก็จะรู้ว่าแท้จริงอ่ะมันไม่ใช่ตัวเราหรอกมันเป็นแค่สังขารเกิดดับ ตรงนี้เป็นทางที่ชัดเจนแล้วก็ง่ายที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นนะเราก็จะ เขาเรียกว่าเรียนความรู้ของคนอื่นแต่ไม่กลับเข้าหาตัวเลยพอไม่กลับหาตัวเสร็จแล้ว
ครับ
มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ดิเพราะว่าเราจะเอาความรู้จากเขาเนาะ
ครับ
ตรงนี้เข้าใจไหมเคลียร์ไหม
ก็เข้าใจฮะเข้าใจเรื่องหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งฮะตอนนี้เรารู้ว่าใจเรามีใจอยู่นะครับตรงที่ตัวใจเนี่ยจะเข้านิพพานเนี่ยฮะรู้ว่าตัวใจนี้เป็นวิญญาณธาตุตัวหนึ่งใช่ไหมครับหลวงพ่อครับอันนี้เวลาเรารู้ตัวแล้วนะกลับมาดูตัวแล้วนะรู้ว่าเรากำลังเนี่ยกำลังผมกำลังพูด กับหลวงพ่ออยู่อะครับตอนนี้ก็รู้ตัวนี้แต่นี่เราฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราจะรู้ว่าไอ้ตัวที่เราพูดเนี่ยเป็นสังขารทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่ที่ผมพูดอยู่อะผมก็จะรู้ตัวว่าผมกำลังพูดกับหลวงพ่ออยู่อะฮะตอนนี้คือผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องฝึกไปเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญนะฮะความชำนาญนะฮะไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายตรงนี้ฮะตัวที่รู้อะตัวที่เป็นใจตัวที่เขาเรียกกันว่าเป็นผู้รู้เป็นใจเป็นตัวเนี่ยมันจะหลุดพ้น ยังไงหรือว่ามันอัตโนมัติไปเลยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปรู้มันเป็นปัจจตังเองครับหลวงพ่อครับ
ก็หลวงพ่อก็กลับมาที่เดิมก็คือว่า เมื่อกี้ก็ถามแล้วก็หยุดเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ใจเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแต่ใจรู้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อขณะที่ถามแล้วรู้แสดงว่ามีใจเป็นผู้รู้พอถามครั้งหนึ่งใจก็รู้พอถามครั้งหนึ่งใจก็รู้
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใจกับคำถามเนี่ยคือมันแฝดกันหมายความว่าพอถามปั๊บใจรู้พอถามปั๊บหนึ่งใจรู้
ครับ
ใจเป็นความไม่ปรากฏแต่มีความรู้ส่วนคำถามเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้วก็เกิดดับ
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
คำถามจึงไม่ใช่ใจ ถูกไหม
ฮะฮะให้คงที่
คำถามจึงไม่ใช่ใจแต่ใจเนี่ยมันไม่ได้ถามใจได้แต่รู้
ครับ ครับ
ใจเนี่ยถามอะไรไม่ได้เพราะถ้าถามเมื่อไหร่มันก็ไม่ใช่ใจแล้วมันเป็นสิ่งเกิดแล้วก็สิ่งดับ
ใช่ให้เกิดดับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำความเพียรเนี่ยที่บอกว่าเพียรรู้เพียรรู้ก็คือเพียรรู้แบบนี้แล้วก็จะรู้จักทั้งสิ่งเกิดดับและก็รวมจะรู้จักสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับก็คือใจนั่นเองซึ่งมันมีอยู่ในแค่ปัจจุบัน
อ๋อเป็นปัจจุบันขณะ
นะเพราะฉะนั้นโยมถามได้ทุกครั้งแต่ก็ให้พึงรู้ว่าเวลาถามปั๊บเกิดแล้วเกิดอะไรก็คือเกิดปากขยับเกิดคำถามขึ้นมาเนาะ แล้วก็
ครับ
ใจมันก็รู้นี่ว่าถามไอ้ตรงที่รู้ว่าถามเนี่ยไม่ใช่เรารู้ว่าเราถามแต่ ต้องให้เข้าใจว่าไอ้ที่รู้ว่าถามน่ะคือใจ แต่ถ้าเราพูดแล้วเรารู้ว่าเราพูดอันนี้มันยังมีเรารู้เราอยู่
ครับ
มันยังเรารู้เราเพราะฉะนั้นมันต้องรู้ด้วยใจก็คือว่าอ๋อใจเนี่ยมันไม่ใช่เรา แต่ใจอ่ะมันรู้เราได้เราถามมันก็รู้เราเราหยุดถามมันก็รู้เราถูกไหมใจเนี่ยคือเป็นธรรมชาติที่รู้เราเราที่เคลื่อนไหวเราที่กระดุกกระดิกเราที่มีการปรุงแต่งนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้ารู้เราบ่อยๆจริงๆอ่ะไอเราตรงนี้หลวงพ่อเป็นคำพูดสื่อสารไงแต่จริงมันไม่ใช่เรา
ครับ
แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าเวลาถามมันก็คือ
ครับ
ก็เราแหละถามเป็นภาษาสมมุติกัน
ครับ ครับ
พอโยมถามปั๊บเห็นไหมพอถามปั๊บมันรู้ได้นี่เนาะใช่ไหม
รู้ฮะรู้ฮะ
พอรู้ได้เสร็จแล้วพอหยุดถามลองดูสิพอหยุดถามมันก็รู้ได้นะว่าหยุด
รู้ หยุดมันก็เงียบไป
แล้วพอถามใหม่ มันก็รู้อีกว่าถามเพราะฉะนั้นไอ้ถามหยุดถามหยุดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งที่เกิดแล้วแล้วก็ดับไปดับไป
ครับ
ทุกครั้งที่ถามส่วนใจเนี่ยมันไม่ได้ถามไง ใจเป็นใบ้อยู่มันนิ่งอยู่มันเป็นใบ้อะใจมันไม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง
ครับ ครับ
นึกออกไหมมันได้แต่รู้
เห็น เห็นเนี่ยว่าเรากำลังถามกันอยู่ ตอบกันอยู่อะฮะก็อย่างนี้ฮะตอนนี้เราต้องฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับมันจะมีตัวยุติไหมหรือว่าอันนี้ก็มีตัวละแต่ว่ามันจะรู้เองฮะว่าอันนี้เราคืออย่างนี้ผมก็สามารถปฏิบัติได้ทั้งวันเลยเพราะว่าผมก็จะมีการโต้ตอบกับบุคคลข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรือคุยกับใครหรือว่าเดินอยู่เนี่ยผมก็รู้ตัวว่าผมกำลังเดินกำลังโต้ตอบเนี่ยแล้วเราจะจำเป็นต้องแบบว่าต้องรู้แบบนึกขึ้นได้ผมก็จะรู้อย่างเงี้ยฮะอันนี้ถูกไหมฮะหรือว่าไม่ต้องดูตลอดเวลาเงี้ยมันก็จะเครียดนะฮะหลวงพ่อครับ
ว่า ไอ้ถามเนี่ยมัน ถูกต้อง คือถ้าดูตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีเอาตัวเราเป็นผู้ตั้งดู
อ๋อจริง
เป็นผู้ตั้งดูเหมือนกับว่าตั้งเอาไว้เนี่ยเครียดแน่นอนเพราะว่ามันตั้งดูแต่ถ้าการรู้ด้วยใจเนี่ยมันไม่มีการตั้งคือมันจะรู้ของมันเองมันจะรู้ของมันคือไม่ใช่เราตั้งไม่ใช่เรารู้ซึ่งมันจะรู้เองแล้วทีนี้เวลามันรู้เองเนี่ยเท่ากับว่ามันก็เบาหวิวสิเพราะว่ามันไม่มีการตั้งนี่ไม่มีการตั้งรู้ใช่ไหมถึงคราวรู้มันก็รู้ถึงคราวไม่รู้ก็รู้ว่าไม่รู้ไงเห็นไหมล่ะมันจะรู้รอบ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
ตอนที่รู้ใจก็รู้ว่ารู้แต่พอไม่รู้ มันก็รู้ว่าไม่รู้เพราะนั้นใจมันรู้รอบคือโหรู้ก็รู้ไม่รู้ก็รู้
ครับ
เพราะนั้นใจมันก็เป็นธรรมชาติที่รับรู้ได้อยู่แล้วซึ่งมันไม่มีการปรากฏตัวใจไม่ปรากฏปฏิกิริยาอะไรเลย เพราะนั้นเนี่ยเวลาโยมถามเห็นไหมเราไม่ตอบตรงนู้นแต่ว่าให้กลับมาให้รู้ตัวเนี่ยที่มันขึ้นโจทย์ว่า
อ๋อ
มีอะไรที่ยังไม่รู้ส่วนมากคือไม่รู้ตัวเราที่กำลังพูดกำลังถามกำลังคิดกำลังแสวงหากำลังดิ้นรนอยู่ไม่รู้ตัวนี้แต่มันจะเอาตัวเราไปรู้สิ่งอื่นไอ้การที่เอาตัวเราไปรู้สิ่งอื่นอันนี้เขาเรียกว่ามันนอกทางมันนอกเส้นทางมันไม่เป็นมรรคเลย
ครับ ใช่ <laughs> รู้คนนอก
แต่ถ้ากลับมารู้ตัวเราที่กำลังถามกำลังพูดกำลังคิดกำลังสงสัยอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้เห็นแล้วรู้แล้วมันก็จะเห็นสิ่งเกิดดับเลยคราวเนี้ยพอถามใหม่ก็รู้ใหม่พอสงสัยใหม่ก็รู้ใหม่ใช่ไหม
ครับ ฮะ ครับ
ตกลง ถ้าดูดีๆเนี่ยมันเหมือนกับไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะว่ามันได้แต่รู้ไง
ครับ
พอพูดปั๊บเอ้ามันก็ถูกรู้อีกแล้วว่าพูดตกลงไอ้ใบ้มันไอ้ตัวที่พูดไม่ได้มันได้แต่รู้มันก็เห็นสังขารเนี่ยเดี๋ยวอยากพูดเดี๋ยวหยุดพูดเดี๋ยวอยากพูดโอ้มันก็เห็นแจ้งก็จะรู้จักเองว่าใจคืออันไหนที่เรียกว่าใจอันไหนคือที่เรียกว่าไม่ใช่ใจ
ครับ
งงไหม
ฮะ
น่าจะเกิน
ไม่งงครับงงแต่ผมกำลังรู้ว่าผมกำลังพูดกับหลวงพ่ออยู่ฮะแล้วก็มีการโต้ตอบกันอย่างเงี้ยฮะจะเห็นอย่างเงี้ยนี่ผมก็เอ๊ะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมันก็จะรู้ตลอดเวลาว่าเออเรากำลัง
ได้
มีตัวเห็นตัวรู้อยู่ตัวเห็นอยู่อะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะ เมื่อไหร่ฮะมันเมื่อไหร่มันจะหมดว่าเออเราเป็นการปฏิบัติแล้วมันจะมีที่สิ้นสุดไหมหรือมันก็รู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของเราหรือว่ามันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ว่าเออมันเบื่ออะไรเงี้ย หลวงพ่อครับ
มันไม่มีเมื่อไหร่หรอกมันมีแค่ว่าพอถามกันว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมมันก็รู้แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
พอรู้แล้วเนี่ยคือถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเขาก็สอนเพียงแต่ว่าให้รู้สิ่งที่กำลังปรากฏใช่ไหม
ครับ
พอถามว่าแล้วผมจะปฏิบัตินานเมื่อไหร่เนี่ยมันเกิดคำถามเกิดความคิดเกิดก็เรียกว่ามีความเกิดมีความปรากฏเกิดขึ้นแล้วเนาะแล้วขณะเดียวกันก็มีการรู้ว่ามีการถามแบบนี้
ฮะ
การที่รู้ว่าถามแบบนี้เนี่ยตอนนี้ไอ้ตัวรู้เนี่ย
ไม่ใช่
มันมีอยู่มันปรากฏแล้ว มันรู้แล้วมันรู้แล้วแล้วมันก็วาง
ครับ ฮะ
ในสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม
เรื่องใหม่ ฮะ
พอวางสิ่งที่ถูกรู้เสร็จแล้วเท่ากับว่าหลุด เสร็จแล้วมันก็เอาเดี๋ยวก็มีสิ่งอย่างอื่นเกิดมาให้รู้อีกพอรู้เสร็จแล้ว
มีสงสาร
ใจมันก็รู้อีกแล้วมันก็วางอีกเนี่ยก็เรียกว่ารู้แล้ววางรู้แล้ววางไง มันไม่
ครับ ไม่คงที่ <laughs> มันจะวางรู้วางรู้เรื่อยๆก็จะรู้ตัว
ใช่ใช่เพราะว่ามันจบก็ตรงที่รู้แล้ววางไงรู้แล้ววางคือรู้อะไรคือไม่ติด
อ๋อมัน อย่างนี้เป็นปัจจุบันขณะใช่ไหมฮะขณะหนึ่งขณะหนึ่งเป็น
ถูกต้อง
ขณะขณะขณะอะไรเงี้ยหลวงพ่อครับ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่ามันแค่ขณะเดียวเท่านั้นแหละสั้นขณะขณะขณะ
ใช่ไหมฮะ อย่าง นี้เวลาจะใกล้ตายก็ขณะนั้นใช่ไหมฮะหลวงพ่อครับผมคิดเองนะฮะ
ก็
มันก็จะ
มันขณะเดียวหมดแหละขณะเดียวสั้นจิกเดียวจิกเดียวจิกเดียวแล้วก็ผ่านคือสิ่งที่ปรากฏนี่นะสิ่งที่เกิดสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันแค่ขณะเดียวแล้วก็รับรู้ได้ขณะเดียวแล้วมันก็ตกเป็นอดีตหมดเลยคือมันดับหมดเลย
ขณะนั้น อ๋อ ครับ ฮะฮะนั่นแหละ
เนี่ยลองสังเกตเสียงที่ได้ยินเนี่ย ได้ยินเป็นขณะใช่ไหมพอได้ยินแล้วมันหมดไงแล้วก็ได้ยินใหม่แล้วก็หมดได้ยินใหม่แล้วก็หมด
ครับ มันหมด ครับ
ถูกไหมล่ะมันมีแต่หมด
ฮะ ฮะ
อย่างอื่นก็
ก็เป็นขณะ
หมดมีอะไรก็ทุกอย่างมันมีแล้วหมดเพียงแต่ว่าบางทีสติมันไม่ไวคือไม่เห็นความหมดของมันเนาะนึกว่ามันยังมีอยู่แต่ความจริงอ่ะมันหมดไปแล้ว
ฮะ
เกิดปั๊บหมดปั๊บ
ถ้ามีมันก็เป็นความจำนะฮะเป็นสัญญา
ถ้าจำความจำเนี่ยมันยังไม่ใช่ความจริงความจำคือเคยเห็นเคยพบมาแล้วจำได้แล้วก็เอา มาจำแล้วนึกว่ารู้ ไอ้ตรงเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะคือบางทีเนี่ยคนส่วนมากไปมีประสบการณ์เนาะเคยพบเคยเห็นอะไรมาเยอะแยะแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันดับไปแล้วมันหมดไปแล้วแต่ความจำได้เนี่ยมันนึกได้เป็นช่วงนะบางทีมันจำได้แล้วก็เอามาพูดเอามาเล่า แต่สิ่งที่เอามาพูดมาเล่าเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่มีแล้วไม่มีในสิ่งที่เราพูดถึงหรอก
โอ้โห อย่างนี้อย่าง
แต่มันเป็นแค่จำได้
หลวงพ่ออย่างการฝึกสมาธิหรือฌานเนี่ยมันก็เป็นความจำใช่ไหมฮะ
อ่ะตัว
มันก็ เป็นความจำอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ยังไงอาจจะขยาย
ฌาน ฌานนะฮะญาณนะฮะญาณ
ญาณแปลว่าอะไรอ่ะญาณแปลว่ารู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ญาณนี่แปลว่ารู้รู้เนี่ยคือรู้รู้ด้วยญาณคือรู้ปัจจุบัน ขณะที่มีอะไรปรากฏขึ้นแล้วรู้เนี่ยที่ว่าญาณเนี่ยก็เท่ากับว่ารู้ในปัจจุบัน
ต้องปฏิบัติ ครับ
ญาณเนี่ยไม่ใช่จำไม่ใช่ญาณ
ใช่ฮะ <laughs> ใช่ใช่
ชื่อยังคนละตัวเลย
พอดีพูดถึงนี้ผมก็นึกถึงการปฏิบัติพวกฌานกับญาณอย่างเงี้ยฮะอย่างนั้นพวกนั้นก็ฌานก็เป็นความจำอย่างนึงว่าฌานหนึ่งฌานสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความจำอย่างหนึ่งมันก็เป็นไม่ใช่มันไม่ใช่ปัจจุบันขณะ
คือมันเป็นเหมือนกับว่าลำดับของฌานเนี่ยเหมือนกับว่ามันไปรับรู้อะไรแล้วก็มันมีรับรู้แล้วเป็นคือผ่านการรับรู้แล้วเนาะแล้วก็ตอนหลังมันก็เป็นสัญญาคือจำได้ว่า
ครับ ครับ
อะไรผ่านมาบ้างญาณ 1 2 3นี่มันเป็นเรื่องของสัญญาคือมันเปรียบเทียบได้นี่ว่าอันนี้ผ่านแล้วนะแต่สิ่งพวกนี้เอาเป็นว่าเนี่ยกลับมารู้ตัวเราที่กำลังถามกำลังพูดเนี่ยแล้วก็เห็นว่าถามเสร็จแล้วมันก็ดับไปถามเสร็จแล้วมันก็ดับไปเนี่ยเห็นตัวเราเห็นความดับเห็นความเกิดความดับเนาะสุดท้ายเนี่ยได้แต่เห็นเดี๋ยวมันก็เป็นญาณเองแหละ
ดีกว่า ดีกว่า ครับ ใช่ใช่ครับผมคิดนะครับ
เป็นญาณก็คือใจนี่แหละมันเป็นญาณคือใจเนี่ย ญาณคือมันญาณใจเนี่ยคือ
รู้
เป็นธรรมชาติรู้รู้ก็เป็นญาณญาณก็คือ ใจเป็นญาณไปแล้วก็ได้แต่รู้
ครับ
ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยง่ายที่สุดแล้วปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเราเนี่ยเอาตัวเราไป
อ๋อ ใช่ เคลียร์ครับ
ถ้าเราเอาตัวเราไปถามนะเนี่ยมันมีตัวเราใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ตัวเราเป็นผู้ถามเนี่ยมันมีตัวเรา
ครับ
100% ไงแต่ต้องกลับมารู้ตัวเราเสียเพื่อให้รู้ว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นแค่สังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตัวเราเนี่ยเห็นไหมมองดูดีๆสิมันเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ยึดถือไม่ได้เพราะนั้นกลับมาเห็นตัวเรา
มันขาดตอนนี้
พอเห็นตัวเราจริงๆก็คือสังขารนั่นแหละเท่ากับว่าเห็นสังขารสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายึดถือไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตัวเราก็ทิ้งคือปล่อยไม่ยึดถือ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ถ้า เห็นตัวเรารู้แจ้งรู้ว่ามันมีอยู่แต่ก็ ไม่ยึดถือมันก็พ้นทุกข์
ครับ
เนี่ยกลับมารู้ตรงนี้มันเร็วที่สุดไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้ย เอาตัวเราไปรู้เนี่ยนานมากเลยอะ
ครับครับ
ต้องรู้ตัวเราต้องรู้ตัวเราอย่าเอาตัวเราไปรู้
โอ้แบบตอบโจทย์ได้นะฮะอันนี้เขาเคลียร์มากนะครับหลวงพ่อครับเข้าใจมากมากเลยว่าเอ๊ะปฏิบัติแล้วก็เกิดความสงสัยนะฮะแต่นี้ มันต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างหลวงพ่ออย่างนี้พูดถึงว่ารู้ปัจจุบันขณะนี้ขณะนี้แล้วก็รู้ฮะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มีตัวรู้อีกตัวหนึ่งมีใจนะฮะใช่ไหมฮะรู้แล้วรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยแต่รู้ของเราคือรู้ปัจจุบันขณะขณะขณะ
ใช่ใช่
ทีละขณะ
ถูกต้องถูกต้อง
งั้นกราบนมัสการขอบพระคุณมากมากเลยครับ
คนที่ ปฏิบัติธรรมมานานแล้วเนาะ ลองพิจารณา ดูตัวเองโดยภาพรวมนะว่าที่ปฏิบัติ เนี่ยมันยังมีตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติไหมหรือว่าเวลาฟังธรรมมันมีตัวเราเป็นผู้ฟังธรรมไหมตรงนี้ต้องอ่านให้ออกถ้าอ่านไม่ออกเนี่ยมันเท่ากับว่าไม่รู้มันไม่รู้ตัวเรา แต่ถ้าอ่านออกก็จะรู้เลยว่าอ๋อลึกๆเนี่ย มันก็ยังมีตัวเราอยู่นะเนี่ยยังมีตัวเรา เพราะว่าการฟังธรรมะก็ดีการอะไรก็ดีมันก็ยังทำเพื่อประโยชน์ของตัวเราอยู่แต่ถ้ามันไม่มีตัวเราจริงๆอ่ะมัน ก็ไม่ได้ทำเพื่อ ตัวเราใช่ไหมมันมีแต่กิริยามีแต่กิริยาการเคลื่อนไหวมีแต่กิริยาซึ่งเป็นขันธ์ห้าทำงานอย่างปกติ แต่ลึกๆอ่ะเนี่ยที่เรามีการสอบถามเมื่อกี้ที่คุยเนี่ยนี่มันเพื่อประโยชน์ของตัวเราทั้งหมดเลยอ่ะเป็นตัวเราก็ยังมีอยู่